สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโอชินเหมือนเป็นเตอร์นะครับวันนี้เราจะไปทำคอนเทนต์ ไปตีแบดที่พัทยากันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านอำเภอแล้วนะครับ <coughs> ดูบรรยากาศครับ เราถึง ตอนนี้อยู่บ้านอำเภอใช่ไหม
เรือบ้านพอแล้วถึงโรงแรมแอมบาสเดอร์แถวโรงแรมแอมบาสเดอร์
เราจะไปที่ไหนกันนะ
เราไปที่สนามแบดมังกี้
สนามแบดมังกี้สนามแบดมังกี้ นี่ดูวิวนะมีตึกราวสูง เนี่ย ผ่านมากี่นาทีแล้วนะ
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงใช่
ประมาณตอนนี้ผ่านมาประมาณตอนนี้เราออกเดินทางใช่ไหมครับ
ประมาณ5 โมง
ประมาณ5 โมงแต่ตอนนี้5:30แล้ว
เดี๋ยวประมาณอีก10 กิโล
ฮะ
ประมาณ10 กว่ากิโล
เหลือประมาณ10 กิโลก็ถึงแล้วนะครับทุก
ก็เท่ๆต้องซื้อใหม่ ไอ้รองเท้าเช่ามาเนี่ย
ใช่ใช่
สวย
แล้วอย่าไปจับนี่อย่าไปจับใส่สวมเลยแล้วพ่อคู่นี้ก่อน
ใหญ่ไหมป่ะลูก
อันนี้ใหญ่ไป
ใหญ่ไปเอาที่
เท้าเราใหญ่อยู่นะ
เคียนใส่คนนี้ป่ะ
ถ้าเราน่าจะใส่ไซส์นี้
ใส่ใส่
ดูพ่อใส่ได้เลย ตามมาผมถือให้
นี่ได้ ไม่เยอะเกินนะครับพ่อ นี่ลองดู
เอาใส่ดิ ใส่ได้เลย ใส่ครับ อ่ะไป เดิน ตอนนี้มันถึงไหนแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับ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  มาตีแบดด้วยวันนี้ กอดให้ก็ ไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน มาคุยทำไมอ่ะ ใส่แมสที่เขายังใส่แมส เข้าไปแล้วไปลงที่แมสเสียเวลา
เข้าไปเลย
ทำนี้ ตึงตึงตึงอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม ตรงนี้แหละนั่งเล่นตรงนี้แหละเด้งมันเอาเด้งเอาให้อยู่เงี้ยตึงตึงเอาตึงตึงก่อนเอาตึง อย่างนั้นแหละเอาให้ถูก ให้ฝึกให้ได้ก่อน นั่นแหละสบายไม่เหนื่อยด้วยลูก มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
นั่งใกล้เขาลูก
เอานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่นไงตรงนี้แหละเอาที่เอาตึงตึงเอาตึงตึง อย่างนั้นแหละ โอเค
Wake up, same thing again. Rise out of bed, roll it up with the blend. They say old habits die hard in the end, so it no matter how hard I pretend.
Loud City.
It's Calibots and the movement, yeah. Bobby Hustle, na na na. Such a clean habit, yeah. Boy. You know I got a habit, it ain't gonna lead nowhere. Except to the many leeches and the people with the problem, but nobody cares. 'Cause all I do is sit and dream about drinking and women and music. It's just gonna get me another reason I use and abuse it. But still I gotta, I live and I learn, all I wanna do is burn down. And so I light it up. I live and I learn, all I wanna do is burn. And so I light it up. I live and I learn, all I wanna do is burn down. And so I light it up. I live and I learn, all I wanna do is burn. Yeah. Search for the high grade in a me stash. And watch the girl them wind up like me they a calabash. Boy, feeling so good, couple grams in a me pocket. If you're not smoke, that's okay, but don't you knock it. God bless the nation, yet no people have a high grade occupation. Yeah, me say so anytime you see me, when you see me, eyes red up, yeah. It's a